ครับผมร้านของเรานะครับก็อยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรโครงการ 4 ซอย 47/1 ครับผม เลขที่ล็อกก็10 014 ถึง 015 ครับผม เป็นเสื้อผ้าครับผมเสื้อผ้าผู้ชายครับผมเป็นแนวสบายๆครับ เป็นสีสันนิดนึงอะครับเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ครับผม ก็ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเสื้อผ้าแนวสบายๆมีทั้ง เสื้อกล้ามนะครับออกสีสันนิดนึงแล้วก็กางเกงก็จะเป็นขาสั้นสีสันเหมือนกัน แล้วก็มีแจ็คเก็ตครับผมก็ไม่เป็นทางการมากใส่ได้ทุกโอกาสนะครับ แล้วก็งานของเราก็ออกแบบเองตัดเย็บเองครับผม ราคาก็สบายๆกระเป๋าครับไม่แพง